ก็คือแบบ
เดือนเนี่ยมันสิเป็นงานฟรีทั้งเบิดเลยพี่น้องของใจเกินร้อยเพราะว่ามันเข้าสู่หน้าบุญกฐินแล้ว
เหมือน อ่ะที่สุด
มันสิมีแต่งานบุญเพราะฉะนั้นก็ สิเป็นงานฟรีซะส่วนมาก นะคะ เอาย่า <laughs> ย่า ย่าบุญนี่เลี้ยงหนูมาตั้งแต่เด็กเลยคุณย่า
ไปไหนนะไปไหนนะ
ย่าคือได้เข้ามาเบิ่งคือเข้ามาเบิ่งเป็น
อ๋อ อืม
แม่สุพิษฐา
อืม
ขอบพระคุณมากๆค่ะ
โอ้บอกว่าถ้ามีงานถ้า
หนูจะเป็นคนที่แพ้ยา
มีสัปเหร่อได้ไปไม่ได้ไป
ฉีด ทุกๆประเภท แล้วก็
ถ้ามีสัปเหร่อได้ไปถ้าไม่มีไม่ได้ไป
มันบ่เป็นหยังดอกคือเรารู้ว่าเราแพ้อะไรเราร่างกายเราไม่ชอบอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หนูจะเป็นคนที่สังเกตตัวเองมาตลอดหนึ่งน้ำอุ่นหนูจะไม่กินเลยเพราะน้ำเสียงแห้งและแหบ
แม่บอก มันพูดเสียง รางวัลไม่
สองก็คือยาฉีดยาพ่นคอทุกๆอย่าง คนที่แพ้แต่คนที่ใช้ได้คือพี่บอย อันนี้ก็ไม่ถูกแต่ต้องขอบคุณทุกๆคนที่แนะนำนะคะว่าแบบ
ได้ อยู่นะ
กินน้ำอุ่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่ากินบ่ได้
ต้องบัญชี
น้ำผึ้งมะนาวร้อนๆอะไรอย่างงี้ก็ไม่อะไรเลยยิ่งกินยิ่งแห้งยิ่งแหบ
ก็มาได้
เวลาจะเข้าห้องอัดต้องกินน้ำอุณหภูมิห้องปกติน้ำที่ไม่เย็นนะคะปกติได้ แต่ก็พยายาม กินน้ำบ่อยๆนี่น้ำกินบ่ล่ะห้อง พี่กุ้ง
ก็อย่าง คือโอ เป็นคนทำเฟซที่แฟนเขา
โอ้มีขวด อันนี้ขอเปลี่ยน
โอก็เหมือนแบบยังไม่รู้แหละ
อยากให้
ก็เลย เข้าไปดูซะหน่อย
อ๋อค่ะ
เข้าไปดูแล้วแบบดูเขา
มกรานี่ก็มีใต้อยู่นะงานหนึ่ง มันเป็นคิวงานที่เขาซื้อไว้อ่ะ
ก็แบบ ดูซ้อม
ในภาคกลางนี่แหละค่ะแต่ว่าเขาก็ดีลกับร้านทางภาคใต้หนูจำไม่ได้ว
ก็โดนเกาะอะไร
่าจังหวัดอะไร
ที่มันออกมามันฟังเลยอะไร
ตรง ประจวบบ่ แต่เขาต้องบินไปอ่ะ
อย่าง
ใช่ค่ะรอมา ลำบวงสรวง
ว่า แบบนี้
ของจังหวัดขอนแก่นด้วยกัน 28แล้วก็ชมขบวนแห่ 29แอนอรดีพี่บอยศิริชัยแล้วก็เต้าหยองนะคะ
ก็ธรรมดา พูดดีไหม
อ้อมเมืองขอนแก่นเลยพี่น้อง
ถามว่าเรา
พอกันจ้ะ
เขาดีไหม ก็ขึ้นอยู่กับว่าเรารับได้หรือเปล่า
ร้านชมจันทร์อ่ะนครศรีธรรมราช
อย่าง คือ
ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะหนูจะไปแล้วนะเดี๋ยวเจอกันนู่นแหละในไลฟ์สด
แต่ว่าตอนเช้าก็ยังคุยกันในกลุ่ม ทักเราลงเล่น
กลุ่มปิดของเสียงวิหกนะคะ
เราที่ดู เนี่ย มีใครจะได้ยืมไหม
ขอบพระคุณทุกๆกำลังใจมากๆเลยดาว 7,164 ดวงด้วย
เออแบบสัญญาณไม่ค่อยดีไปแล้ว
ขอบคุณนะคะ